สวัสดีค่ะ มาพบกับนัดในรายการ Lamtakong On Tour วันนี้เราจะพาทุกคนไป on tour ที่หมู่บ้านเขายายเที่ยงใต้ค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนั้นจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.Lamtakong ห่างจากหมู่บ้านเขายายเที่ยงใต้ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เมื่อมาถึงที่เขายายเที่ยงใต้แล้ว ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนัก นัดจึงได้เข้าไปหลบฝนที่มัสยิดของหมู่บ้านเขายายเที่ยงใต้ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวไทยพุทธและชาวมุสลิมที่อยู่ร่วมกันในชุมชน ชุมชนหมู่บ้านเขายายเที่ยงใต้ นิยมเลี้ยงโคนม โดยโคนมที่นี่เป็นพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเซียน หรือพันธุ์ขาวดำ โดยพันธุ์นี้มีขนาดใหญ่ เพศผู้หนัก แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม เพศเมียหนัก ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัม โดยโคนมที่นี่ผลิตน้ำนมเฉลี่ย หกพันถึงเจ็ดพัน กิโลกรัม ต่อระยะการให้นม มีนิสัยค่อนข้างเชื่อง รีดนมง่าย ไม่เตะ หรืออั้นน้ำนม ก่อนรีดนมวัวต้องทำความสะอาดเต้านมด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น เสร็จแล้วใช้ผ้าแห้งอีกผืนเช็ดอีกทีและนวดเต้านม จากนั้นก็สวมหัวเครื่องรีดนมได้เลย รอจนกว่าหัวรีดนมจะหยุดทำงานเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะได้นมแบบนี้เต็มถังเลย สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถแวะมาชมบรรยากาศแบบนี้ได้ที่หมู่บ้านเขายายเที่ยงใต้กันนะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือการรีดนมวัวที่หมู่บ้านเขายายเที่ยงใต้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสนุกมากๆเลยสำหรับครั้งหน้านะคะน่าจะพาทุกคนไป on tour ที่ไหนหรือว่าทำอะไร สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.Lamtakong สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย